ตอนที่ 21 เสี่ยวเป่าก่อเรื่องวุ่นวาย ต้องเข้าใจก่อนว่าเสี่ยวเป่าชอบความเงียบสงบ เมื่อกินข้าวเสร็จก็จะเข้าห้องไปอยู่เพียงลำพัง คนรับใช้ในบ้านพอทำงานเสร็จก็ต้องกลับเข้าห้องใครห้องมันห้ามออกมาเด็ดขาด ห้ามส่งเสียงดังใดๆ ไม่เช่นนั้นจะรบกวนเสี่ยวเป่า และทำให้เขาโมโหจนควบคุมสติไม่อยู่ เมื่อก่อนสองผู้เฒ่าด้วยความเอ็นดูเสี่ยวเป่า จึงมักเข้าไปหาเพื่อนำของกินไปให้ เสี่ยวเป่าเลยขังตัวเองไว้ในห้องใต้หลังคา เพราะรักเสี่ยวเป่ามากแบบนี้ ผู้เฒ่าทั้งสองจึงไม่กล้าย้ายตัวเองเข้ามาอยู่กับพวกเขา แต่ตอนนี้เสี่ยวเป่าเป็นคนออกมาจากห้องเอง ไม่เพียงเท่านั้น เสี่ยวเป่ายังเดินเข้ามาหาลู่ถิงเซียวกอดขาเขาไว้แน่น ลู่จิงลี่หัวเราะก๊ากออกมา เสี่ยวเป่าทำอะไรน่ะ กอดขาเพื่อ ลู่ถิงเซียวก้มมองลูกชาย มองปราดเดียวก็รู้ว่าเขาต้องการอะไร จึงปฏิเสธไปทันควัน ไม่ได้ คืนวันลูกก็ได้ไปแล้ว ดังนั้นสายตาของเสี่ยวเป่าจึงมองไปที่โทรศัพท์มือถือ เมื่อตอนทานอาหารเย็นก็โทรไปแล้วครั้งหนึ่ง ลู่ถิงเซียวปฏิเสธอีกครั้ง ลู่จิงหลีที่อยู่ข้างๆเข้าใจแล้ว ที่แท้เด็กน้อยก็คิดถึงหนิงซี เสี่ยวเป่าเห็นว่าขอเขาไม่ได้ ก็วิ่งตึงตังเข้ามาหาลู่จิงหลี ใช้วิธีเดิม คือกอดขาเขาแน่น ลู่จิงหลีเห็นท่าทางน่ารักแบบนั้นแล้วพูดขึ้นว่า อย่าอย่าอย่า เสี่ยวเป่าอย่ามาใช้ไม้นี้กับอารอง หลานก็รู้ว่าอารองแพ้ความน่ารักของหลานแบบนี้ ถึงแม้ปกติเสี่ยวเป่าจะดูเฉยๆ แต่เวลาได้อ้อนใครแล้ว ท่าทีและสายตาแบบนั้นก็น่ารักจนทำให้คุณละลายได้เลย และยามนี้เขาแหงนศีรษะเล็กๆ แล้วมองคุณด้วยตาสวยๆโตๆครู่นั้น มันทำให้คุณสามารถสอยดาวจากท้องฟ้าลงมาให้เขาได้ทีเดียว คนเดียวในบ้านที่ทนต่อไม้นี้ของเสี่ยวเป่าได้ก็คือลู่ถิงเซียว ลู่ถิงเซียวได้แต่โบกมือปฏิเสธ เสี่ยวเป่า หลานก็รู้ว่าทำท่าน่ารักแบบนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ อารองขัดพ่อของหลานไม่ได้หรอก เมื่อคำพูดจบลง เสี่ยวเป่าก็คลายมือออกจากลู่จิงหลีแบบทันทีทันใด และเมื่อเห็นท่าทางเสียใจที่โดนปฏิเสธของเด็กน้อย ลู่จิงหลีถึงกับพิงกับผนังหัวเราะออกมา โอ้ เสี่ยวเป่า ความจริงหลานก็ไม่เห็นต้องรีบร้อนขนาดนี้เลย มีคำพูดคำหนึ่งพูดไว้ได้ดีมาก คนเราถ้ารักกันจริง ไม่เห็นต้องกลัวว่าจะต้องแยกจากกัน รออีกหน่อย พ่อเขาแต่งงานกับคุณน้าคนสวยแล้ว หลานก็ได้เจอเขาทุกวันเองแหละ พูดไปก็ไร้ประโยชน์ เด็กน้อยวิ่งตึงตังออกจากห้องไปแล้ว ลู่จิงหลียักไหล่ ทำยังไงดี เย็นนี้เขากินอาหารไปไม่น้อย ลู่ถิงเซียวพูด ความหมายก็คือตอนนี้เขาใช้วิธีอดอาหารมาต่อรองไม่ได้แล้ว ลู่จิงหลีได้ฟังที่พี่ชายพูดก็สบายใจขึ้น อย่างไรก็ตามทั้งสองดูเหมือนจะประเมินเสี่ยวเป่าต่ำไป เขาเป็นเด็กไม่จำเป็นต้องมีแผนการอะไร ขอแค่ได้ก่อความวุ่นวายเท่านั้นก็พอ เหมือนจะเพิ่งพูดจบลงไม่ทันขาดคำ ในห้องรับแขกชั้นล่างก็มีเสียงเพลงดังขึ้น ลู่จิงหลี่สบตาพี่ชาย ทั้งสองรีบวิ่งไปดูใต้ตึกจึงพบว่าเกิดอะไรขึ้น ห้องรับแขกชั้นล่างเละเทะไปหมด แจกันโบราณใบใหญ่สูงขนาดเท่าตัวคน ที่มุมห้องล้มลงที่พื้นแตกเป็นเสี่ยงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถผลักให้ล้มลงได้ล้วนแต่โชคร้ายโดนทำลายหมด ลู่ฉิงอี้ ปกติต้องเป็นเวลาโมโหเท่านั้นที่ลู่ถิงเซียวจะพูดชื่อเต็มของเสี่ยวเป่า ท่าทางดุดันแบบนั้น แม้แต่ลู่จิงหลี่ยังรับไม่ไหว อย่าพูดถึงเสี่ยวเป่าเลย เสี่ยวเป่าถูกท่าทางน่ากลัวของผู้เป็นพ่อทำให้ตกใจจนตัวสั่น อารมณ์ยิ่งตื่นตระหนกรุนแรงขึ้น วิ่งกรีดร้องวุ่นวายไปทั่วทั้งห้อง ลู่จิงหลี่รีบวิ่งตาม แต่ก็ไม่กล้าวิ่งตามแบบกระชั้นชิด บนพื้นเต็มไปด้วยเศษกระเบื้องแตกกระจาย หากไม่ระวังไปเหยียบเข้าแล้วก็ไม่อยากจะคิดถึงผลที่ตามมาเลยจริงๆ ตอนที่ 22 โทรศัพท์ฉุกเฉิน พี่ใหญ่ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ ผมว่าเรียกหนิงซีมาดีไหม ไม่ได้ ลู่ถิงเซียวสั่งเสียงเยือกเย็น ลู่จิงหลี่แนะนำอย่างหวังดี พี่ใหญ่ เสี่ยวเป่าเป็นแค่เด็กเล็กๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกน้องของพี่ด้วย พี่เข้มงวดกับเขามากเกินไปแล้ว อ่อนโยนกับเขาสักหน่อยจะเป็นไรไป มีเด็กที่ไหนไม่เอาแต่ใจก่อเรื่องวุ่นวายบ้าง ไม่จำเป็นต้องให้นายมาสั่งสอนฉัน ลู่ถิงเซียวตอนนี้ใบหน้าเย็นชา ดูแล้วคงไม่มีทางยอมให้เสี่ยวเป่าใช้วิธีก่อเรื่องวุ่นวาย เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการจนติดเป็นนิสัยแย่ๆอีกต่อไป ลู่จิงหลี่ที่เป็นคนกลางระหว่างสองพ่อลูก รู้สึกปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ถ้าเกิดเรื่องวุ่นวายรู้ไปถึงหูพ่อกับแม่ สืบไปสืบมา อาจจะรู้เรื่องที่เขาพาเสี่ยวเป่าเข้าผับด้วยก็เป็นได้ พระเจ้า ใครก็ได้ รีบมาช่วยทีเถอะ ลู่จิงหลี่อาศัยจังหวะที่ลู่ถิงเซียวไล่จับเสี่ยวเป่าอยู่นั้น รีบล้วงโทรศัพท์ออกมาโทรหาหนิงซีทันที ตอนเย็น หนิงซีอยู่ที่บ้านอ่านบทไปพลาง แชทกับเพื่อนในอินเทอร์เน็ตไปพลาง อ๋องปีศาจผู้โสมม หนิงซี เธอช่วยเปลี่ยนชื่อคิวคิวหน่อยได้ไหม เห็นแล้วมันทุเรศลูกตา ความว่างเปล่าเดียวดายที่หายไปของฉัน อ๋องปีศาจผู้โสมม ไม่ทุเรศหรือไง มีหน้ามาว่าฉันอีกเหรอ นี่ เดือนหน้าฉันจะกลับแล้ว มารับที่สนามบินด้วย ไม่ไป ไม่ว่าง มารับฉันด้วย ก็บอกแล้วไงว่าไม่ว่าง ตกลงจะมาไม่มา ก็คนเขาไม่อยากคุยด้วยนี่ แถมจะทิ้งให้เหมือนหมาตัวหนึ่งด้วย ยอมเป็นหมาให้เธอนะ แถมจะเลี้ยงข้าวอีกด้วย นี่คือความในใจของหมาที่รู้สึกเหมือนกับโดนเข็มทิ่มแทง เธอนี่โสมมกว่าฉันอีก แล้วใครกันแน่ที่เป็นเข็ม เธอพูดจาไม่ดีใส่ฉันก่อนนี่ ไม่คุยด้วยแล้วจะอ่านบทละคร แค่บทรองนางเอกมีอะไรน่าดู เราสองคนนับว่าเคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน เธอจะตัดเยื่อใยแบบนี้เลยเหรอ คนที่เคยมีช่วงเวลาดีๆกับฉันมีตั้งมากมาย เธอเป็นคนที่เท่าไหร่ หนิงเสี่ยวซี เธอคอยฉันก่อนเถอะ หนิงซีปิดคอมพิวเตอร์ตั้งใจอ่านบทละคร อ่านได้สักพักเสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย เธอเกรงว่าจะเป็นเบอร์ที่กองถ่ายโทรมาจึงรีบกดรับ ฮัลโหล หนิงซี ช่วยด้วย คุณคือ ฉันลู่จิงหลี่เอง เธอรีบมาที่ปัวจินตี้กงหน่อย เสี่ยวเป่าเกิดเรื่องแล้ว อะไรนะ เสี่ยวเป่าเกิดเรื่อง หนิงซีได้ฟังก็รู้สึกร้อนใจ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เธอรีบมาที่นี่ด่วนเลยนะ พี่ใหญ่ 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 ใจเย็นหน่อยสิ เขายังเด็ก เสี่ยวเป่า เสี่ยวเป่า อันนั้นโยนไม่ได้นะ ฟังลู่จิงหลี่พูดแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่มาก ในโทรศัพท์มีเสียงสิ่งของล้มระเนระนาด และเสียงวัตถุกระแทกพื้นลอยขึ้นมา หนิงซีตกใจหนักกว่าเดิม รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าพลางบอกว่า ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ เธอก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ขอเพียงได้ยินว่าเสี่ยวเป่าเกิดเรื่อง ก็รู้สึกนั่งไม่ติดพื้นแล้ว ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่วันแท้ๆ แต่ในใจกลับคิดถึงจนสลัดไม่ออก ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากปัวจินตี้กงมาก นั่งรถไปก็ใช้เวลากว่า40 นาที หนิงซีเกรงว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นซะก่อน จึงนำมอเตอร์ไซค์ออกมาจากโรงรถ แล้วรีบสตาร์ทขับออกไป จากเดิม 40 นาที หนิงซีใช้เวลาเพียง 10 นาทีก็ถึง น่าจะเพราะลู่จิงหลี่โทรมาบอกรปภ.ไว้ก่อนแล้ว หนิงซีรายงานชื่อเรียบร้อย รปภ.ก็ปล่อยเข้ามาได้ หลังจากมาถึงหน้าประตูคฤหาสน์หมายเลข 8 ก็มีสาวใช้มาคอยนำทางอยู่ก่อนแล้ว ตอนที่ 23 โมโหบอสใหญ่ หนิงซีสวมเสื้อและกางเกงหนังรัดรูปสีดำเพื่อให้สามารถขับรถได้คล่องแคล่ว แล้วรีบรุดไปให้ทันเวลา เธอสวมหมวกกันน็อกกับถุงมือ ผมสวยแผ่สยายปกคลุมผืนไหล่และเหมือนน้ำตก ดูแล้วทั้งเก๋ทั้งเท่ทั้งสวยทั้งเลิศ เมื่อมองเห็นเธอปรากฏกายด้วยชุดแบบนี้ ลู่จิงหลี่เกือบจะเผลอตัวผิวปากแซวออกไปแล้วเชียว ลู่ฉิงอี้ คิดว่าพ่อไม่กล้าทำอะไรลูกใช่ไหม มุมหนึ่งของห้องรับแขก ลู่ถิงเซียวจับตัวเสี่ยวเป่าที่จนมุมไว้ได้ เจ้าตัวแสบกำลังต่อสู้ดิ้นรนอยู่ในวงแขนของบิดา เหมือนลูกสัตว์ป่าที่กำลังโกรธจนถึงขีดสุด ใช้เขี้ยวเล็บเล็กน้อยๆอาละวาดอย่างบ้าคลั่ง อย่านะ หนิงซีที่เห็นสถานการณ์นี้พอดี รีบวิ่งเข้าไป แย่งเอาตัวเสี่ยวเป่าออกมา เสี่ยวเป่าแหงนศีรษะน้อยๆขึ้นมาหาผู้มาใหม่ รู้สึกตะลึงไปชั่วครู่ หลังจากนั้นตาก็เริ่มแดงก่ำ เอาหัวมุดเข้าไปในอ้อมอกของหนิงซี มุดอยู่อย่างนั้นไม่ยอมปล่อย เมื่อได้เห็นซาลาเปาน้อยที่เมื่อวานทั้งนิ่มทั้งน่ารัก บัดนี้สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สั่นเทิ้มไปทั้งร่าง หนิงซีก็รู้สึกเจ็บปวดใจจนทนไม่ไหว คุณลู่ ฉันรู้ตัวว่าฉันเป็นคนนอกไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไร แต่ฉันก็อยากจะพูดสักประโยคนึง วิธีการอบรมลูกของคุณกำลังมีปัญหา ลูกคุณยังเด็ก กำลังต้องการความอบอุ่น ที่สำคัญเสี่ยวเป่าเป็นเด็กพิเศษกว่าคนอื่น เพิ่งได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจมา ทั้งยังไม่มีแม่คอยอยู่เคียงข้าง คุณก็ควรยิ่งมีความอดทนต่อเขาให้มากขึ้นถึงจะถูก ทำไมถึงต้องดุใส่เขาขนาดนี้ คุณไม่เห็นเหรอว่าเขากลัวแค่ไหน แต่คุณยังคิดที่จะลงไม้ลงมือกับเขาอีก นิงซี่โกรธจนไม่สนอีกฝ่ายคือบอสใหญ่ ต่อว่าฉอดๆ เป็นความผิดของฉันเอง ลู่ถิงเซียวตอบ ลู่จิงหลี่ไม่พูดอะไร ได้ฟังพี่ชายตัวเองยอมรับผิดโดยดุษฎี ลู่จิงหลี่ได้แต่หัวเราะอยู่ในใจ ตอนเขาผู้เป็นน้องชายบอกว่าวิธีเลี้ยงลูกของพี่มีปัญหา กลับโดนตอกกลับหน้าหงาย แต่พอหนิงซีพูดกลับยอมฟังอย่างง่ายๆ เมื่อหนิงซีมาถึง เสี่ยวเป่าก็แสดงท่าทีเหมือนลูกสุนัขที่เห็นเจ้าของ บอกอะไรก็เชื่อฟังหมด เทียบกับอาการคลุ้มคลั่งเหมือนลูกสิงโตเมื่อครู่ ต่างกันเหมือนคนละคน ยอมให้หนิงซีจูงมือกลับเข้าห้องอย่างว่านอนสอนง่าย หนิงซีลูบศีรษะน้อยๆของเสี่ยวเป่าบนโซฟา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อเช้ายังดีๆอยู่ไม่ใช่หรอจ๊ะ ลู่จิงหลี่ถอนหายใจ จะอะไรอีกล่ะ เสี่ยวเป่าคิดถึงเธอ อยากจะไปหา แต่พี่ชายฉันไม่อนุญาต อยากโทรศัพท์หา พี่ชายฉันก็ไม่อนุญาตอีก ผลสุดท้ายเสี่ยวเป่าก็เลยเริ่มอาละวาดวิ่งไปทั่วห้อง ทำเอาของในห้องรับแขกเสียหายกระจัดกระจายหมด พี่ชายฉันไม่อยากปล่อยให้เสียนิสัย สองคนเลยทะเลาะกันใหญ่ หลังจากนั้นพอเธอมาถึงก็เป็นแบบที่เธอเห็นนี่ล่ะ สาเหตุทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะไม่ได้เจอฉัน ไม่ได้โทรหาฉัน หนิงซีรู้สึกไม่อยากจะเชื่อ แม้ก่อนหน้านี้ลู่ถิงเซียวจะเคยบอกว่าเสี่ยวเป่ารู้สึกว่าเธอคือที่พึ่งพิง แต่เธอมีอิทธิพลต่อเขามากขนาดนี้เชียวหรือ คิดว่ายังไงล่ะ เธอประเมินค่าตัวเองต่ำไปแล้ว ลู่จิงหลี่เห็นหล่อนไม่ยอมเข้าใจ จึงยกตัวอย่างให้ฟังว่าจำวันที่อยู่ในห้องเก็บสินค้านั้นได้ไหม ตอนเธอสลบไป เสี่ยวเป่าไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เธอเลย สุดท้ายพี่ชายฉันต้องเป็นคนเข้าไปอุ้มเธอไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง หนิงซีเบนสายตาไปทางลู่ถิงเซียวแวบหนึ่ง ฮะ ลู่ถิงเซียวอุ้มเธอไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง ยังมีอีก ตอนอยู่โรงพยาบาล เสี่ยวเป่าตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นเธอ คิดว่าเธอตายไปซะแล้ว จึงคลุ้มคลั่งขึ้นมาจนเกือบกระโดดลงตึกไปแล้ว พี่ชายฉันเอากระดาษที่เธอเขียนข้อความไว้ให้เขาดู ถึงค่อยสงบลงได้ เมื่อคืนวานเสี่ยวเป่าเพื่อให้ได้เจอเธอ จึงอดอาหารเพื่อบังคับพี่ชายฉัน มาถึงคืนนี้ เพราะว่าเธอโทรมาหา เขาจึงกินข้าวจนอิ่ม และรู้ว่าใช้วิธีอดอาหารไม่ได้แล้ว จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น กินอิ่มเกินไป เมื่อตอนเย็นเธอคุยโทรศัพท์กับเสี่ยวเป่า บอกให้เขากินข้าวเยอะๆจริงด้วย แต่นี่มันกลายเป็นความผิดของเธอหรือนี่ ตอนที่24 หูหลูหวา หูหลูหวา คำพูดเมื่อครู่ของลู่จิงหลี่มีข้อมูลเยอะมากเกินไป กว่าเธอจะประมวลผลออกมาได้ก็ใช้เวลานานแสนนาน เธอหันไปมองซาลาเปาน้อยที่ติดแหมะอยู่ข้างกาย เสี่ยวเป่า เพราะหนูอยากเจอน้าก็เลยตั้งใจทำลายข้าวของใช่ไหม เสี่ยวเป่าพยักหน้า หนิงซีขมวดคิ้วหมุน หนูรู้ไหมว่าทำแบบนี้มันไม่ดีเลย เสี่ยวเป่าส่ายหัว หนิงซีเข้าใจแล้วว่าทำไมลู่ถิงเซียวจึงเข้มงวดกับเสี่ยวเป่านัก เด็กคนนี้ถูกคนในบ้านตามใจจนเสียคน คิดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามความต้องการของตัวเอง สายตาของหนิงซีเปลี่ยนเป็นเข้มงวดขึ้นมาบ้าง ถ้าอย่างนั้น น้าจะบอกให้หนูรู้ไว้นะ หนูทำแบบนี้ไม่ถูก มีแต่เด็กไม่ดีเท่านั้นที่ทำแบบนี้ คราวหลังอย่าทำเข้าใจไหมจ๊ะ เสี่ยวเป่าผงกหัวรับ บนใบหน้าของลู่ถิงเซียวปรากฏอารมณ์บางอย่าง ยากจะอธิบาย ถึงแม้เสี่ยว เป่าจะเกเร แต่ขอเพียงเป็นเรื่องที่เขารับปากแล้วเท่านั้น เขาจะต้องทำให้ได้ เพื่อแก้ปัญหานิสัยเสีย เมื่อไม่ได้ดั่งใจก็อดอาหารประท้วง ขังตัวเองไว้ในห้อง หรือแม้แต่ทำลายข้าวของ จิตแพทย์ได้ใช้มาแล้วทุกวิธี เสี่ยวเป่าก็ไม่เคยสนใจ ส่วนการบังคับนั้น สองผู้เฒ่าก็ทำไม่ลง ทุกๆครั้งก็ทำได้แค่ไม่นาน ก็ใจอ่อนปล่อยไปเหมือนเดิม อิทธิพลที่หนิงซีมีต่อเสี่ยวเป่า ดูจะมากกว่าที่เขาคิดไว้หลายเท่า สำหรับข้อนี้เขามองในแง่บวก เอ วันนี้น้าเปลี่ยนเพลงใหม่ดีไหมเอ่ย เมื่อพูดอธิบายเหตุผลกับเสี่ยวเป่าเสร็จแล้ว หนิงซีก็ร้องเพลงกล่อมเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เสี่ยวเป่าพยักหน้าอย่างว่าง่าย ขอน้าคิดก่อนนะ นึกออกแล้ว หูหลูฮวา หูหลูฮวา ขึ้นพันเกี่ยวเถาดอกไม้ แม้เจอพายุลมฝนก็ไม่กลัวหรอกนะ ลู่จิงหลี่ที่ยืนแนบอยู่กับขอบประตูแทบจะล้มคะมำ ด้วยนิสัยของเสี่ยวเป่า เขาจะชอบเพลงเด็กทารกแบบนี้ได้ยังไง ปรากฏว่าเจ้าตัวแสบนิ่งฟังอย่างออกรส ที่รับไม่ได้ที่สุดก็คือ แม้แต่พี่ชายแท้ๆของเขาก็ฟังอย่างออกรสเช่นเดียวกัน สุดท้ายก็กล่อมจนเสี่ยวเป่าหลับไป หนิงซียืดเอวบิดขี้เกียจทีหนึ่ง ฉันร้องเพลงเด็กเท่าที่รู้ในชีวิตนี้ไปหมดแล้ว ลู่จิงหลีไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือจะหัวเราะดี ทำไมเธอถึงต้องร้องแต่เพลงเด็กๆ ร้องเพลงอื่นก็ได้ ฉันฟังเพลงพวกนี้แล้วทนไม่ไหว หนิงซีใช้หนังยางรวบผมขึ้นมามัดไว้ ดวงตาเรียวดุจตาหงส์คู่นั้นเหมือนจะยิ้ม เพลงอื่น นอกจากเพลงสำหรับเด็ก ฉันก็ร้องได้แต่เพลงที่ไม่เหมาะกับเด็ก คำพูดจบลง ในสมองของลู่ถิงเซียวก็พลันนึกถึงเพลงทานจรัสแสงร่ายรำขึ้นมา ลู่จิงหลีตื่นเต้นขึ้นมาทันใด ฮ่าฮ่า จริงเหรอ เพลงอะไรน่ะ ร้องให้ฉันฟังหน่อยสิ ลู่ถิงเซียวส่งสายตามาเบาๆ ลู่จิงหลีตกใจแทบแย่ พี่ชายเขานี่ใจแคบจริงๆ เมื่อครู่เธออยู่ใกล้ๆแถวนี้เหรอ ลู่ถิงเซียวถาม ไม่อย่างนั้นเธอไม่น่าจะมาได้เร็วขนาดนี้ เปล่าค่ะ ฉันอยู่อพาร์ตเมนต์ บึ่งรถมอเตอร์ไซค์มา เร็วใช่ไหมคะ หนิงซีรู้สึกภาคภูมิใจ มิน่าล่ะถึงได้แต่งตัวแบบนี้ ชุดนี้เทียบกับชุดที่ใส่วันก่อน นับว่าทำให้คนตกตะลึงมากกว่า เมื่อวานนี้เธอดูเหมือนดวงวิญญาณเฝ้าสมบัติ มาวันนี้เธอดูเหมือนปีศาจที่ล่องลอยอย่างอิสระ อันตรายมาก ลู่ถิงเซียวแสดงออกว่าไม่ชื่นชมสักนิด หลังจากนั้นก็มองไปทางลู่จิงหลี่ที่เป็นคนเรียกหนิงซีมาที่นี่ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันมีทักษะในการขับรถพอดี หนิงซีโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ หลังจากนั้นก็หาวขึ้นมาวอร์ดหนึ่ง ในเมื่อเสี่ยวเป่าไม่เป็นอะไรแล้ว งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ พูดจบก็เตรียมตัวจากไป ทันใดนั้นลู่ถิงเซียวก็เอ่ยขึ้นมา คุณหนิง ผมมีเรื่องขอรบกวน อารมณ์โมโหลดลงแล้ว หนิงซีกลับคืนสู่สภาพเดิม พูดอย่างนอบน้อม คุณลู่พูดมาได้เลยค่ะ ขอเพียงเป็นสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ ครอบครัวสกุลลู่มีเส้นสายอยู่ทั้งวงการสีขาวและสีดำ เปรียบดั่งราชาปีศาจแห่งแผ่นดินใหญ่ที่มีอำนาจบันดาลให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ ลู่ถิงเซียวมองดูลูกชายที่อยู่ในห้อง ดวงตาทอประกายล้ำลึก คราวก่อนตอนที่อยู่ในผับ หลังจากถูกขังไว้ในห้องเก็บสินค้าโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ก็มีแต่คุณที่สามารถปลอบใจเขาได้ ก่อนที่อารมณ์เสี่ยวเป่าจะฟื้นฟูเป็นปกติ หวังว่าคุณหนิงจะสามารถย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นการชั่วคราว ฟังลู่ถิงเซียวพูดจบ หนิงซีถึงกับตะลึงงัน ฮะ ย้ายเข้ามาอยู่ ตอนที่ 25 แบบนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วสิ ใช่ หนิงซีเอามือกุมหัว คือว่ามันจะไม่เหมาะมั้งคะ ถ้าเสี่ยวเป่าคิดถึงฉันขึ้นมาเมื่อไหร่ ฉันก็มาหาเขาได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ลู่ถิงเซียวขมวดคิ้วหมุ่น มันไม่มีอะไรแน่นอน โดยเฉพาะตอนกลางคืน ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา แล้วเธอบึ่งรถมาแบบนี้ มันอันตราย ตัวฉันเองก็ไม่สะดวกจะพาเสี่ยวเป่าไปหาเธอด้วย ฉันรู้ว่าคำขอนี้มันทำให้เธอลำบากใจ แต่ในฐานะของพ่อเสี่ยวเป่า ฉันก็ยังอยากจะทำ หวังว่าเธอจะเห็นด้วย หนิงซีรู้สึกปวดหัวขึ้นมา ถ้าลู่ถิงเซียวใช้วิธีบังคับข่มขู่ เธอคงจะต้องส่ายหัวและเดินจากไป แต่นี่คนสถานะอย่างเขามายอมขอร้องอ้อนวอนเธอ ที่สำคัญคือใบหน้าหล่อเหลาที่อยู่ตรงหน้านี้ทำให้เธอปฏิเสธไม่ออกจริงๆ เวลานี้ลู่จิงหลี่ที่อยู่ข้างๆกำลังจ้องมองพี่ชายแท้ๆด้วยสายตาเลื่อมใส สำเร็จ นึกไม่ถึงว่าพี่ชายเขาจะใช้แผนขั้นสูงแบบนี้ ปิดทางรอดหนิงซีเสียสนิท การมีเสี่ยวเป่าอยู่ไม่ใช่อุปสรรค แต่กลับกลายเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของเขา เวลานี้เองที่มีเสียงฟึบ ดังขึ้น ดวงไฟบนตู้หัวเตียงถูกชน เสี่ยวเป่าตกใจโดดลงจากเตียง วิ่งออกมาจากห้อง จนเมื่อเห็นหนิงซี ความหวาดกลัวที่อยู่ในแววตาก็ได้ลดลง เกาะอยู่กับขาเธอแน่น ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวานั้นทำให้คนที่เห็นรู้สึกเป็นห่วงกังวลเหลือเกิน หนิงซีรีบคุกเข่าลง เด็กดี ทำไมถึงตื่นขึ้นมาล่ะจ๊ะ เด็กน้อยเอาหัวซุกกับเธอแน่น มือนุ่มน้อยๆนั้นกอดรัดรอบคอของหนิงซีไม่ยอมปล่อย เด็กดีน้าอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว หนิงซีลูบแผ่นหลังเด็กน้อยอย่างเบามือ ได้กลิ่นนมอ่อนๆออกจากตัวเขา แล้วก็เกิดความสับสนภายในใจ เธอออกจะไม่ชอบอยู่ใกล้เด็กๆ แต่กับเสี่ยวเป่าเธอกลับไม่รู้สึกรังเกียจเลย หนิงซีได้แต่กล่อมจนเสี่ยวเป่าหลับไปอีกครั้ง จากนั้นจึงค่อยๆย่องออกมาจากห้อง เห็นแต่เพียงห้องรับแขกที่ยุ่งเหยิง ซึ่งในตอนนี้ถูกคนรับใช้เก็บกวาดห้องจนสะอาดเรียบร้อย สมกับเป็นคนรับใช้บ้านสกุลลู่ ไม่เพียงทำงานรวดเร็ว ยังผ่านการอบรมมาอย่างดี การมาของหนิงซีนั้น แม้จะพากันสงสัยอยากรู้แค่ไหน แต่ก็ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะจ้องมองเธอด้วยซ้ำ พูดถามเรื่องส่วนตัวยิ่งไม่กล้า พอทำงานเสร็จก็ต่างรีบกลับออกไป เมื่อเห็นเธอออกมา ลู่ถิงเซียวทำเพียงมองเธออย่างเงียบๆ ไม่ปริปาก ไม่ทำให้เธอรู้สึกกดดันแต่อย่างใด หนิงซีลังเล แต่เมื่อนึกถึงตอนเสี่ยวเป่าใช้มือดึงรั้งชายเสื้อเธอไว้แล้ว ท้ายที่สุดก็ใจอ่อนจนได้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่ง ตกลงค่ะคุณลู่ เรื่องนี้ฉันจะช่วยคุณก็ได้ ถือว่าเป็นการตอบแทนเสี่ยวเป่าที่ช่วยฉันออกมา ลู่ถิงเซียวใบหน้าดูผ่อนคลายขึ้น ขอบคุณมาก เสี่ยวเป่าสามารถตื่นได้ตลอดเวลา ดูท่าคืนนี้ฉันจะกลับไปไม่ได้แล้ว แต่ว่าสัมภาระต่างๆของฉันยังอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันจะให้คนช่วยขนมาให้ ลู่ถิงเซียวว่าแล้วก็จัดแจงออกคำสั่งให้คนไปขนของมาให้เธอ ลู่ถิงเซียวที่ไม่เถียงอะไรเธอสักคำตั้งแต่มาถึงที่นี่ มองดูเธอที่ตอนนี้ได้แต่มองหน้าอ้าปากค้าง แบบนี้ ก็อยู่ด้วยกันแล้วสิ นายยังมีธุระอะไรอีกหรอ ลู่ถิงเซียวตวัดสายตาไปมองลู่จิงหลี่ จะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ก้างขวางคอที่พี่ชายแท้ๆรังเกียจรีบพูด ตอนแรกคิดว่าหนิงซีจะสามารถใช้ความสามารถชิ่งหนีได้ แต่ตอนนี้ดูแล้วพี่ชายเขาก็ไม่ได้ไร้น้ำยาเสียทีเดียว เขาเข้าใจแล้ว ใช่ว่าพี่ชายเขาจะจีบสาวไม่เป็น เพียงแต่ 33 ปีที่ผ่านมา เขายังไม่เจอคนที่ถูกใจต่างหาก ลู่ถิงเซียวพาหนิงซีเข้าไปในห้องติดกับห้องเสี่ยวเป่า หลังจากนี้เธอก็นอนที่นี่ ชอบสไตล์ไหน เดี๋ยวฉันจะให้คนมาตกแต่งให้ใหม่ หนิงซีรีบโบกมือโบกไม้ปฏิเสธ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง ฉันอยู่แค่ไม่กี่วันไม่ใช่มาอยู่ตลอดไป ไม่ต้องตกแต่งใหม่ให้ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยาก ลู่ถิงเซียวรับกุญแจมาจากแม่บ้านหนึ่งพวง จากนั้นส่งให้เธอ นี่เป็นกุญแจภายในบ้าน เธอสามารถเข้าออกได้ทุกที่ รหัสประตูใหญ่คือ 591414 ส่วนนี่กุญแจห้องใต้หลังคา ต้องเก็บรักษาไว้กับตัว เสี่ยวเป่าชอบเอากุญแจไปแล้วขังตัวเองอยู่ในห้อง ส่วนดอกนี้ เมื่อเห็นว่าลู่ถิงเซียวแทบจะเอากุญแจตู้เซฟมอบไว้ที่เธอ หนิงซีจึงรีบขัดจังหวะ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณลู่คะ คุณไว้ใจฉันเกินไปแล้ว คุณไม่กลัวฉันยกเขาบ้านคุณเหรอ เธออยากได้อะไร ฉันจะให้คนช่วยขน ลู่ถิงเซียวสีหน้าจริงจัง ไม่มีความรู้สึกว่าล้อเล่นเลยสักนิด ตอนที่ 26 หนิงซี เรายังต้องเจอกันอีก หนิงซีถูกลู่ถิงเซียวดักทางจนไปไม่ถูก รีบแก้ตัว ฉันแค่พูดเล่นค่ะ พูดเล่นเฉยๆ ลู่ถิงเซียวมอบกุญแจบ้านให้หมดแล้ว ยังมีกุญแจอีกดอกให้เธอ แถวนี้หารถแท็กซี่ยาก เธอไปทำงานจะไม่สะดวก เอารถคันนี้ไปขับก็แล้วกัน หนิงซีหมดคำจะพูด เพราะอะไร เธอแค่จะอยู่ที่นี่แบบชั่วคราวเท่านั้น แต่ทำไมรู้สึกเหมือนถูกเขาเลี้ยงดูยังไงไม่รู้ เอ๊ะ ไม่ถูก ถ้าเป็นการเลี้ยงดูก็ต้องแอบแอบซ่อนๆอยู่ข้างนอก นี่อะไรกัน แม้แต่กุญแจทั้งบ้านกับลูกชายแท้ๆ ก็ยังมอบให้เธอดูแล ความรู้สึกเหมือนกับคู่รักเพิ่งแต่งงานใหม่ๆอะไรอย่างนั้น แล้วก็นึกถึงตอนที่พบกันครั้งแรก ลู่ถิงเซียวที่อยู่ๆก็ขอเธอแต่งงานอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย สำหรับเรื่องผู้ชาย เธอคิดว่าตัวเองเข้าใจพวกเขาดีทีเดียว แต่สำหรับคนที่อยู่ตรงหน้านี้ เหมือนระบบคอมพิวเตอร์ที่ลงโปรแกรมระดับสูงเอาไว้ เธอเดาเขาไม่ออกจริงๆ เธอใจอ่อนยอมอยู่ที่นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีความสุขหรือตกนรก คืนนี้เนื่องจากอาการของเสี่ยวเป่าดูไม่ดีเลย เพื่อกันไว้ก่อน หนิงซีจึงนอนเป็นเพื่อนบนเตียงของเด็กน้อยเสียเลย กลางดึก ประตูห้องถูกคนเปิดออกอย่างแผ่วเบา ฝีเท้าเบาๆของชายหนุ่มก้าวเข้ามา นั่งลงข้างเตียง ภายใต้แสงสลัวจากหลอดไฟ หญิงสาวยังคงนอนในท่าเดิม ลมหายใจแผ่วเบา คิ้วตาดูอ่อนโยน ริมฝีปากแดงฉ่ำเหมือนลูกเชอรี่ในฤดูร้อนเผยออกมาเหมือนจะเชื้อเชิญ ผ่านไปชั่วครู่ ภายใต้แสงสว่างก็เกิดเงาเงาหนึ่งทาบทับลงมา เงาของชายหนุ่มขยับเข้าใกล้ริมฝีปากแดงเข้าไปเรื่อยๆ จากระยะเสียงลมหายใจ เพียงแค่อีกนิดเดียวก็สัมผัสได้ แต่แล้วเขาก็หยุดชะงัก รอยจูบเย็นๆเปลี่ยนมาที่หน้าผากของหญิงสาวแทน หนิงซี จากนี้ไปเรายังต้องเจอกันอีกนาน เช้าวันต่อมา หนิงซีคิดว่าตัวเองมานอนแปลกที่แล้วจะนอนไม่หลับ นึกไม่ถึงว่าจะนอนหลับสบายแบบนี้ ตั้งแต่นอนจนตื่น แม้ฝันก็ยังไม่ฝัน ตอนที่เธอตื่นก็พบว่าเสี่ยวเป่านั้นตื่นเรียบร้อยแล้ว เด็กน้อยกำลังกอดหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง อ่านอย่างตั้งอกตั้งใจ ไม่ส่งเสียงอะไรเลยแม้แต่น้อย น่ารักขนาดนี้ เธอนึกภาพตอนเขาโมโหอาละวาดไม่ออกเลย เสี่ยวเป่า อรุณสวัสดิ์จ้ะ หนิงซีลุกขึ้น นั่งกอดผ้าห่มทักทายอย่างอบอุ่น เสี่ยวเป่ารีบเงยหน้าขึ้นมองอย่างตื่นเต้น แม้ไม่มีคำพูด ท่าทางแสดงออกก็ไม่เปลี่ยน แต่จากสายตาที่เหมือนจะพูดได้ของเขา หนิงซีก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกในใจของเด็กน้อย หนิงซีเอื้อมมือไปขยี้ศีรษะของเจ้าซาลาเปาน้อยจนผมยุ่งเหยิง วันนี้นะจะไม่ต้องไปทำงาน สามารถอยู่เป็นเพื่อนหนูได้ทั้งวันเลยนะ พูดจบ เด็กน้อยก็แสดงออกว่าดีใจอย่างเห็นได้ชัด ทั้งยังปรากฏรอยยิ้มที่มุมปากอีกด้วย หนิงซีถูกท่าทีน่ารักแบบนั้นกระแทกใจ อดไม่ได้ที่จะกอดเขาไว้ แล้วลูบใบหน้ากลมๆนั้นเล่น เสี่ยวเป่า หนูยิ้มบ่อยๆนะ เวลาที่หนูยิ้มน่ารักที่สุดเลย เมื่ออาบน้ำเสร็จ ใต้ตึกก็เตรียมอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย หนิงซีไม่เห็นลู่ถิงเซียว แม่บ้านและคนรับใช้ก็ไม่ได้บอกว่าให้รอทานข้าวพร้อมเขา หนิงซีเลยคิดว่าเขาน่าจะออกไปทำงานที่บริษัทแล้ว หลังทานอาหารเช้าเสร็จ หนิงซียังหนักใจอยู่ว่าจะดูแลเด็กยังไง ถ้าเกิดเธอดูแลได้ไม่ดีจะทำยังไง ปรากฏว่าเรื่องที่เธอหนักใจไม่เกิดขึ้นเลย ทั้งช่วงเช้า เธอซุกตัวอยู่บนโซฟาเพื่อท่องบทละคร ส่วนเสี่ยวเป่าอยู่โต๊ะข้างๆ ไม่อ่านหนังสือก็วาดภาพ ทั้งสองต่างก็ไม่รบกวนซึ่งกันและกัน จะว่าอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีก็ว่าได้ ระหว่างนี้มีคนรับใช้เข้ามาหนึ่งครั้ง ยกของว่างและผลไม้มาให้ ทั้งการเคลื่อนไหวก็แผ่วเบา เหมือนกลัวจะทำเสียงดังรบกวนเด็กน้อย ดูแล้วเสี่ยวเป่าในเวลาปกติก็เงียบสงบดี